ทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาท ขอบคุณเจเจปอไก่ชนนะครับบ้านทาลีกุมภาวาปีอุดรธานีโอ้ยพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดโดยคุณจิ้นเจเจนะครับอยู่ที่ถนนอำมาตย์ตำบลในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยลงเบียร์ตะวันแดงมานิดเดียวครับ เนี่ยครับทั้งเจเจปอไก่ชนที่อุดรธานีแล้วก็ร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นครับโดยคุณจิ้นเจเจครับเรียนเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงของพี่จิ้นเจเจกันได้เลยครับ
เริ่มยกที่3มานะครับ จ้าวพระยาไฟนี่เริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นแล้วนะครับเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายดูว่าโอ้โหตวัดเข้าไป เรียกว่าถ้าเต็มก้านคอนี่ยุ่งเลยนะครับ เพชรเจ้าพระยาก็อาศัยจังหวะชกในเกมตั้งรับมีแข้งขวานี่คอยสกัดเอาไว้แต่จะประมาทไม่ได้เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับจ้าวพระยาไฟมีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำตีเรียกเสียงเชียร์จากแฟนมวยนี่ลั่นสนามแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
พอเดินเกมเร็วสืบเท้าลึกจ้าวพระยาไฟนี่เริ่มจะออกอาวุธเข้าเหมือนกันครับอ้าวซ้ายเบิ้ลไปหมัดมาหมัดจิ้มนี่ต้องดึงให้พ้นนะครับเพชรเจ้าพระยานี่ครับว่าแกมั่นใจนะครับจังหวะดึงในขวางไว้ยัดมาแทงคืนยัดไป ตั้งไว้ตั้งไว้แทงได้ไหมมาคืนก่อนจากครับ
นี่ครับ มาสองยกแรกนี่ยังไม่มีในเข้ามาเจือปนแต่ว่ายกนี้ครับมาดูครับดูมาเกาะติดคิดตังไหม กรรมการแยกออกมาก่อนครับ
เรียกว่าต้องเบียดแล้วนะครับจ้าวพระยาไฟมีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำใน เพชรเจ้าพระยาชกในเกมตั้งรับดูว่าโดนแข้งซ้ายไปหลายดอกเหมือนกันยกนี้จะดึงก็ดึงไม่พ้นไปหลายครั้งแล้วนะครับเอามาดูวงในโอ้โหแต่อาศัยบิดเหลี่ยมนะครับแล้วก็แทงสวยนะครับเอาแล้วครับสถานการณ์ถึงตอนนี้นี่ยังคู่ขี้กันเหลือเกินนะครับ
โอ้โหได้เชียร์เลยครับคู่นี้ แดงกาฬสินธุ์น้ำเงินชัยนาทซ้ายครับมาดึงต้องกะระยะให้ดีขวาคืนไปหมัดอ้าวในคีบตีโอ้โหแกจังหวะโหมตัวขึ้นไปล็อกข้างบนเลยครับ
โอ้โห นี่ครับ ว่าออก True for you ช่อง 24 ไม่มีใครยอมใครครับขยับซ้ายไปอ้าวยังไม่เข้ายังไม่เข้านี่ครับ แต่ว่าฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าเพชรเจ้าโอ้ยมาเอาในแล้วครับใน บิดไป กรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหเบียดกันไปแล้วนะครับ จ้าวพระยาไฟนะครับจังหวะออกแข้งซ้ายแล้วก็วงในเริ่มจะมั่นอกมั่นใจดูว่าจะเดินบ้างหรือเปล่านะครับเพชรเจ้าพระยาถอยตั้งรับนี่ดูว่าจะเสียเปรียบจ้าวพระยาไฟนี่นะครับจะโดนซ้ายอีกแล้วเอาต้องเบียดเข้าหาเพชรเจ้าพระยาขยับเข้าไป
ผักแว่นนะครับตำบลนาสมัยอำเภอตระการจังหวัดอุบลราชธานีมวยเริ่มชก1 ทุ่มถ่ายทอดสดทางเพจ789 ไทเกอร์นะครับนี่ครับวันคริสต์มาสนะครับ25 ธันวาคมที่จังหวัดอุบลการกุศลโดยพี่อึ่งอุบลครับแต่ว่าตอนนี้ยกสี่เดือดแล้วครับ
โอ้โหออกมาชิงเดินเลยนะครับเพชรเจ้าพระยามีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำใน ดูว่าเจ้าพญาไฟนี่มาชกในเกมตั้งรับบ้างแล้วนะครับมีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้จะหยุดได้หรือเปล่าเงินอัดฉีดนี่มาเยอะเลยนะครับให้กับเพชรเจ้าพระยายกนี้ออกมานี่เร่งเกมปล้ำในตีโอ้โหสถานการณ์ยังไงครับเนี่ยเบียดกันจริงๆนะครับ
แม่ดูแล้วใครเดินเปิดเกมออกอาวุธนี่เข้าเป้าเลยนะครับแข้งขวาซ้ายคืนมาครับ ไม่มีใครยอมใครครับยกนี้ยกสี่ซ้ายไปครับของเจ้าพญาไฟอ้าวมาแล้วล็อกแล้วมาแล้วเพชรเจ้าพญาล็อกแล้วมาโดนกดไว้ก่อนครับกรรมการแยกครับมาสู้กันต่ออีก2 นาทีครับ
ดูครับมานอกซ้ายเอาซ้ายหลุดซ้ายหลุดเดี๋ยวดูครับมาอย่าให้น้ำเงินจับได้โอ้โหเวลาแกจับแล้วน่ากลัวเลยครับเพชรเจ้าพระยาเอาวงในตีเข้าไปตีเข้าไปเจ้าพระยาไฟเอาเพชรเจ้าพระยา
ดูว่าใครเดินทำได้เปรียบเลยนะครับมวยคู่นี้ ยกที่4นี้ขยับออกมาเดินออกแข้งแล้วก็ปล้ำในทำได้ดีโอ้โหเอาเบียดเข้าไปโอ้ยโดนขวาบวกเหมือนกันต้องระวังนะครับเดินเข้าไปเบียดไม่ปล้ำในนี่ไม่ระวังนี่เจ้าพญาไฟนี้มีหมัดขวาโอ้โหแต่ว่าหักเหลี่ยมลูกนี้แล้วก็ตามน้ำไปอีกดอกนะครับ
มาซัดเข้าโกเลยนะครับอ้าวซ้ายดึงหลบได้นะครับเอาหมัดมาล็อกอีกแล้วตี มาจับได้ตีโอ้โหแม่พอจับได้นี่น่ากลัวเลยนะครับเพชรเจ้าพญา คู่นี้ยังน่าสนใจออกหน้าไหนนัวเนียนัวเนียกันวงในวัดกันที่พละกำลังแล้วครับ
โอ้โห นี่ครับ มายกสี่ครับมายกนี้นี่โชว์ฟอร์มสวยสวยแล้วนี่เข้าตากรรมการด้านล่าง3ท่านเลยครับเอาวงในวงในมาโดนทิ้งลงไปอีก โอ้โหเจ้าพญาไฟมาเสียหายลูกนี้แล้วครับพี่อาลี
โอ้เพชรเจ้าพระยานี่วางแผนดีเลยนะครับยก4ออกมาเร่งเกมสาดแข้งปล้ำในแล้วก็บิดเหลี่ยมล้มไป2ครั้งแล้ว เจ้าพญาไฟนะครับก็พยายามจะขวางจะแทงสู้แล้วก็มีหมัดซ้ายนี่ทิ่มตรงๆ เพชรเจ้าพระยาเดินล็อกอย่างเดียวปล้ำในตอนนี้ดูว่าจะได้ใจแล้วนะครับวงในดูว่าจะแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าแล้วครับ
นอกกับในเอานอกของแดงนะถ้าจับได้แล้วเป็นของน้ำเงินเอาตีขี้บาตี โอ้โห คู่นี้ อุตลุดไฟแลบแป๊บแป๊บเลยนะครับในช่วงปลายยก4มีอีกชุดไหมชุดสุดท้ายก่อนจะขึ้นยก5ขยับมาครับเจ้าพญาไฟซ้ายครับหมดยก
ว่าขึ้นมายกสุดท้ายนี่มัวแต่รับนี่ก็มีโอกาสนะครับพี่อาลีมีโอกาสพลิกแพ้ได้เหมือนกันครับน้ำเงิน
เรียกว่าหลายต่อหลายครั้งนะครับนำมายกสุดท้ายไปตั้งรับอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้ดูความแข็งแรงนะครับเจ้าพญาไฟก็จะปล้ำในสู้ด้วย เพชรเจ้าพระยาก็ล็อกเอาไว้นะครับเผาเวลาไปเรื่อยนะครับตอนนี้ไม่ประมาทด้วยชกละเอียดครับ
ถ้าเดินแล้วน่ากลัวเลยนะครับเพชรเจ้าพระยาแต่พอชกในเกมจังหวะ2ตั้งรับนี่ดูว่าจะป้องกันตัวไม่ค่อยเป็นนะครับโดนตีนซ้ายไปเยอะเหมือนกันนะครับในช่วงยก3แต่พอยก4แกข่มแล้วน่ากลัวครับจังหวะนี้มาถอยแบบนี้เอาเพชรเจ้าพระยายังไงครับถอยแล้วโดนแข้งซ้ายโดนหมัดซ้ายของเจ้าพระยาไฟหรือเปล่าครับ พอเข้าในแล้วเจอรวบเจอล็อกไว้ครับ
นี่ครับอีกประมาณ2นาทีครับแหมอาชีพรออยู่เพียบเลยนะครับไฟแดงเจ้าพญาไฟ ซ้ายกาฬสินธุ์ขยโยกขยโยกเข้าไป แต่ว่าตอนนี้ครับรวบไว้ล็อกไว้ เอาออกอาวุธไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับ
ก็ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับยังมีฮึดตลอดเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับหมัดมวย เพชรเจ้าพระยามาชกในเกมตั้งรับคุมเกมมั่นใจแล้วนะครับโอ้โหดูวงในนะครับล็อกเอาไว้เผาเวลาไปตีไม่ได้ในกรรมการต้องแยกนะครับดูว่าเพชรเจ้าพระยานะครับบอกพอแล้ว เจ้าพระยาไฟก็ไม่ยอมนะครับยังคงเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิม
ทำอะไรยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับสำหรับยกสุดท้ายของเจ้าพญาไฟครับ คือเดินแล้วยังออกแข้งออกหมัด ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ ซ้าย นี่ครับ <laughs> หลังไม่พิงเชือกเลยครับคือพอรู้ตัวว่าหลังไต่เชือกเนี่ยครับพยายามจะบิดพยายามจะหมุนออกมาข้างนอกครับ แล้วเพชรเจ้าพระยาผลงานหลังๆก็โอ้โหถือว่าร้อนแรงมากนะครับ3ไฟหลังก่อนหน้านี้นี่ชนะอย่างเดียวเลยครับชนะเพชรน้องฟาร์มชนะเพชรบุญเกิด ชนะยอดเอก วันนี้ก็ต้องติดตามนะครับ จะ กำชัยชนะต่อเนื่องได้หรือไม่ได้ครับในพิกัดนี้ต้องบอกว่าโอ้โหซุปตายืนรออยู่เพียบเลยนะครับ ซุปตารุ่นพี่ก็ต้องเป็นชุดพวกแป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ เพชรเดชวอสังประภัยสุดหล่อสจโต้งปาจีนเนี่ยครับในรุ่นฟลายเวทครับ
นี่ครับ สร้างผลงานสร้างกระดูกอีกนิดนึงครับ เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอครับ น่าจะถึงชุดเกรด A ได้เลยครับ มาอีกฮึดอีกนิดนึง เจ้าพญาไฟไฟแดงครับวันนี้4 ยกนี่ยังดูเบียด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 ครับมาจากกันช่วงยก5กลางยกแล้วครับ
ดูว่ามวยพอชนะบ่อยๆนะครับก็เริ่มได้ใจ เจ้าพญาไฟยังมีฮึดในโค้งสุดท้ายอีกแล้วนะครับโอ้โหเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องไม่เป็นชิ้นเป็นอันเพชรเจ้าพระยานี่คุมเกมเอาไว้หมดแล้วครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการสายันเรือนเรืองนะครับเดินไปเก็บใบคะแนนแรกนะครับใบคะแนนที่2แล้วก็ใบคะแนนสุดท้าย หันไปชูมือให้เพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกพลิกไปพลิกมาเลยนะครับมวยคู่นี้